ไขมัน LDL สูงไม่ได้แย่เสมอไป ไขมัน LDL มีทั้งแบบร้ายและก็แบบดี ใครมีผลเลือดหยิบมาดูกันได้นะครับ และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ไขมันเลว LDL จะมี 2 แบบ ก็คือแบบตัวเล็กๆ แล้วก็แบบตัวใหญ่ ทายสิครับว่าแบบไหนร้ายกว่ากัน LDL แบบเล็กจะแหลมคมเหมือนเศษแก้ว เวลาเขาอยู่ในหลอดเลือด เขาก็จะสามารถเกาะผนังหลอดเลือดได้ง่าย ดังนั้นถ้ามี LDL แบบนี้ คุณก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะมีหลอดเลือดตีบและตัน ส่วน LDL ตัวใหญ่เขาจะใหญ่กว่าแบบแรกและผิวเรียบเหมือนลูกบอล เขาจะลอยอยู่ในหลอดเลือดของเราครับ และเขาก็จะไม่เกาะที่ผนังหลอดเลือด พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าแบบไหนร้ายกว่ากัน แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยมี LDL แบบเล็กหรือแบบใหญ่ วิธีง่ายๆเลยคือเช็คตามสูตรนี้เลยครับ เอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วยไขมันดี HDL ถ้าใครหารแล้วได้ค่าน้อยกว่า 2 ยินดีด้วยครับ นั่นแสดงว่าคุณมี LDL ตัวใหญ่ลอยอยู่ในหลอดเลือดมากกว่า แต่ถ้าใครได้ค่ามากกว่า 4 นั่นก็หมายความว่าคุณมี LDL ตัวเล็กจิ๋วเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดมากกว่านั่นเอง และแค่การเจาะเลือดช่วยดูเรื่องนี้ได้ และวิธีที่ช่วยลดไขมันเลว LDL ก็คือ 1 คือการลดการกินแป้งและน้ำตาลลง 2 คือการออกกำลังกาย 3 เลือกทานอาหารที่มีไขมันดี ไม่ว่าจะเป็นแซลมอน น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว หรือว่าถั่วเปลือกแข็ง และ 4 คือการเพิ่มไฟเบอร์ หรือเพิ่มผักใบเขียวเข้าไปในทุกมื้ออาหาร เพียงเท่านี้เราก็สามารถจัดการ LDL ตัวเล็กหรือตัวร้ายได้อย่างอยู่หมัดแล้วครับ ว่าแต่คำนวณกันแล้ว คุณมี LDL ตัวเล็กหรือตัวใหญ่มากกว่ากัน พิมพ์แชร์มาคุยกันได้นะครับ